ครับ ก็เริ่มนะครับ
กดทางนั้นวะ
ที่ไหนเอ่ยที่ไหนที่ไหนที่ไหนเอ่ยตอนนี้
อันนี้ลาดไว้
ลาดหวาย <laughs> คลองลาดหวาย จะหว่านจากที่สูงนะครับที่สูง
โอ้โหปลา
มาทางนู้นนะครับโอ้ป่าไกลเหลือเกิน
เอาเดี๋ยว
อ้าว
เอาเลย
รอบแรกครับไปแล้วครับ หว่านบานสิบรอบนี่ต้องไปรับทองกับไม่ตักนะ ป๋าเบียร์
โอ้ยไม่เอาของไม่ตัก
<laughs> ต้องไม่เอาอ่ะ ทองปลอมเหรอเออ
เอาขึ้นไปเห็น
ไม่มีเลยบ่ โอ้
นี่คือดังคือขาดขาด
หลากดิมันสูงดิเออ เป็นไงครับได้ไหม
เราแรกไม่มี
<laughs> ไม่มีเลย อืม เออครับบรรยากาศก็โน่นเลยทางโน้นเลย ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า
มามากครับ มากครับเสางวดนะ
บ้านตรงนี้บ่
เออ
อ๋อ
ได้หลาย รอ ครับผมกินแฮปปี้ห้อง
อืม ครับ
เนาะ
ฮะ
มันแข็ง
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เออ
มันเก็บใช้บรรตาเนาะ
<laughs> เป็นตาผู้ใดเบอร์ เออ
ตัวไงตาโอ้มันตา
ปลาที่ดี
ที่ว่า
อ่า บ่าวโน้ตบอกปลาขึ้นดีแต่ว่าจะลองรอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
ตาที่ว่า
อ่ะไปสุดรอบนี้ไปสุดปึ๊บไปแล้วครับโอ้โหบานนี่จังเลย บานทุกรอบบานทุกรอบ
โอ้ หัวเสียบลงอยู่ซะแล้ว
เออ ครับ เป็นไงครับดึงไหม
ตึกตักตัก
เออรู้สึก
เป็นนักๆวะ
เออหนักหนักหนักอะไรเอ่ยโอ้ ติดไม้ครับขอนไม้ครับโอ้ยเรียบร้อยเลย
โอ้ยรู้แล้ว
เรียบร้อยเลย อ่า มาได้ยังไง รอบนี้เป็นไงครับ เงียบเลย
ตักตัก
โอ้มีกิ่งไม้เต็มเลย
ฮะ
ได้แต่กิ่งไม้ได้
ปลา
โมแมนเฮ้ยปลาชัก
ปลาไหมครับ
โอ้โห
เกอร์
ฮะ
ปลาชักเกอร์
ชักเกอร์คืออะไรเอาไอ้ปลาได้ป่ะปลาดูดเหรอ เออคนไทยเรียกปลาดูด คนอีสานเรียกปลาชักเกอร์ เอาไหมพี่โอ้ย้
โอ
พี่เอาไปไหม
ไม่เอา
บอบอเอาไปยัง โอ้สองตัว
<laughs> ได้ปลาช็อกเกอร์ครับสองตัวครับสองตัวเออ โอ้ดู ใคร ใครให้ไปทำอะไรบอกหน่อยทีนะตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากตัวนู้นใหญ่ครับได้ตัวละโลครึ่งโลครึ่งฮะ
จับจับลงน้ำครับ
อ๋อเป็นไงนะยังมึงเอาลงน้ำนะ
<laughs> โอ้ยตัวใหญ่มากบักใหญ่มากเลยฮะ เออช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ไปเผากินไหมพี่เผากินไหม
โอ้ปากใครนี่
โอ้ยช็อกเกอร์โลกว่าฮะโลกว่าอ๋อมันตีขอนไม้มาตะกี้ดิ
เออ
แสดงมันดูดไม้อยู่แม่นป่ะเออดูดดูดดูดไม้ตะกี้อยู่แล้วมันก็เบิงขึ้นมาพอดีเลย
เออมัน
พี่จะทำบุญก็ปล่อยลงไปก็ได้ <laughs> จับขึ้นไปได้ อ่ะ บ่าวโนตจะหวานอีกรอบครับเล็งตรงนั้นใหม่ตรงที่ปลาขึ้นเยอะนะบ่าวโนตเออตรงนั้นแหละเออ บ่าวโนตเอาใกล้ๆครับเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆนะ เอาไม่ไกลนะดู มีขึ้นอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแถวปลายหญ้านะครับ อ่านะครับกำลังโยกอยู่โยกอยู่นะครับ เป็นไงครับ
โอ้ป่ายังป่ายัง
ปลายังเอาได้ปลาได้ปลาไม่รู้ปลายังนะไม่รู้ปลายัง
ตัวน้อย
โดดลงน้ำไปแล้ว
อีกตัวนึง <laughs> เออบ่เป็นปลาผักตบใช่ป่ะ
วะ
ผักตบบ่เป็นบ่
เห็นมันดิ้นใช่ไหมแต่ว่ามันหลุด มันตัวน้อยครับผม
อืม รอบที่สามเราก็ยัง <laughs> ไม่ได้ครับอ่ะแล้วอะไรอยู่ครับอ๋อปลาช็อกเกอร์ครับโอ้
ระวังรถ
<laughs> เออ เออก็เนี่ยฮะ รอบสองในปลาช็อกเกอร์ <laughs> ถ้าใครชอบก็ดีนะครับ
มันหนักดิ
เพราะว่า เขาบอกไปเผาก่อน
ตัวใหญ่เริ่มเทิม
แต่ว่า ตัวใหญ่มากแต่ว่าเนื้อนุ่มมากครับเนื้อนุ่มเหมือนปลาบูปลาดูปลาบูปะไม่แน่ใจ
เนื้อแดงเนื้อแดง
เนื้อแดงเนื้อนิ่ม
มันเนื้อวัว
แต่ว่าคนแถวนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันนอกจากพม่าไปเผากิน พม่าเอาหมดฮะกุ้งฝอยกุ้งเล็กกุ้งน้อยปลาเล็กปลาน้อยนะเอาหมด
เอาขยับมาทางนี้ระวังรถตู้นะ
มา มาเรามาขยับมาอีกฝั่งนึงครับฝั่งนึง
รถตู้กำลังมากเลย
อืม
เอา
อ่ะไปรอบนึง
เลาะเลาะเลาะไปอย่าง
อ่ะครับไปรอบนึงอ่ะ อันนี้หวานแล้วครับไปแล้วรอบนี้ไปงูเลย อืมแน่นอนครับแน่นอน ไปครับ
โอ้ดิ้นเลย
บอดี้ <laughs> โอ้ เอ๊ยยังไงซะแล้วเนาะเนี่ยน้ำนี่นะ เออ เงียบเลยรอบนี้เงียบเลย นะ อืม
เดี๋ยวเอาฟังนั่นแล้วก็
เออมามามาอย่าบอกมาบอกมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับฝั่งจะมาฝั่งนี้กันนะฮะ
นี่
ฝั่งนั้นอีกรอบหนึ่ง <laughs> เออ
คือมันมีแต่ป่าชักเกลือ
ไม่ใช่ปลาช็อกเกอร์ <laughs> เอาไปกินก็ได้เด้อแต่กินบ่เป็นเด้อทำไปเห็นกินบ่เป็นเด้อ
อ๋อ
นะ
อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง
อ่ะบาทอีกบาทนึงอีกบาทนึงปึ๊บไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห
บานบานบาน
หวานกับบานครับบานหมดครับมาลุ้นกันเลยมาลุ้นกันเลย เอาละดึงมาครับเป็นครับบาทครับดึงมีดึงมีดึงไหม มีตอดไหม
บัว
<laughs> ไม่ตึกไม่ตักเลยวันนี้
สรุป ปลาชักเกอร์เหรอ
เออ โอ้ไปคืออยู่นู้นนะ
เนี่ยปลาชักเกอร์วะไอ้ที่ขึ้นง่ายๆนะปลาชักเกอร์เนี่ย
ไม่มีเลย อ๋อปลาชัคเกอร์บออ๋อ <laughs> เนี่ยปลาชัคเกอร์อยู่นู้นครับตรงนู้นบริเวณโน้นนะบริเวณโน้นบริเวณโน้น ปลาชัคเกอร์ <laughs> แสดงว่าปลาบ่อไอ้คลองนี่ปลาชัคเกอร์แน่นอนเยอะมาก ขยายพันธุ์เร็วโตเร็วนะ
ไป
เออ
เราย้าย
ย้ายดีกว่านะ
สำหรับคลิปนี้ก็ปิดไว้
อ่ะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปไปที่ไหนต่อครับบ่าวโน้ตครับ
แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปสู่คลองส่งน้ำไป
<laughs> โอเควันนี้เราก็มาเป็นแก๊งสามชาตินะครับสามทีม ครับแค่นี้ก่อนนะครับ